สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เมนูชาหอมแดงค่ะ หอมแดงเป็นพืชล้มลุกในตระกูลเดียวกันกับพวกกระเทียมหอมหัวใหญ่นะคะ เป็นแหล่งของวิตามินซีค่ะ แล้วก็มีสารเคอร์ซิตินจำนวนมาก ช่วยฆ่าเชื้อโรค ช่วยป้องกันโรคหวัด แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ช่วยบรรเทาอาการเป็นหวัด คัดจมูก แก้ภูมิแพ้ แก้ไอ แก้หืดหอบ ในหอมแดงจะมีสารฟลาโวนอยด์เยอะมากนะคะ ซึ่งสารฟลาโวนอยด์นี้ก็จะนำพาโปรตีน amino acid เข้าสู่สมองค่ะ คนที่มีอาการมือสั่น มีอาการพาร์กินสัน การรับประทานหอมแดงก็จะช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดอาการสั่นลงได้ค่ะ นอกจากนี้หอมแดงยังมีวิตามิน เอ บำรุงสายตานะคะ มีวิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงฤดูก็จะช่วยป้องกันอาการเป็นหวัดคัดจมูก ซึ่งในวันนี้เราก็จะนำมาต้มชงดื่มเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสูตรง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ให้เดือด แกะเปลือกหอมแดงนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด ใช้ ยี่สิบ กลีบค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ลงไปทั้งลูกเลยค่ะ โดยไม่ต้องหั่นซอย ใช้เวลาในการต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาก็ปิดไฟพักให้คลายความร้อนนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานนะคะ หอมแดงสีม่วงๆแต่พอต้มออกมาได้เป็นสีเหลืองนะคะ ออกเป็นสีชาสดใสน่าทานมากค่ะ ตักใส่แก้ว เราก็จะได้สารฟลาโวนอยด์จากหอมแดงนะคะ ดื่มเปล่าๆก็ได้ค่ะ ได้กลิ่นของหอมแดง หรือว่าจะเติมน้ำผึ้งเล็กน้อย คนให้ละลายค่ะ ในน้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะคะ หวานนิดๆ อร่อยกลมกล่อม โล่งคอโล่งจมูกค่ะ อืม สำหรับปริมาณในการรับประทาน ชาหอมแดงควรดื่มวันละไม่เกินหนึ่งแก้ว หรือว่าประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพื่อไม่ให้เผ็ดร้อนเกินไปค่ะ เมนูชาหอมแดง ชงดื่มบำรุงสุขภาพ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายดีมากเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ